วันนี้ผมมีเว็บไซต์หาเงินออนไลน์มาแนะนำอีกแล้วนะครับคนดูนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับ Shopee นะครับเป็นเว็บที่เราเติมเงินเพื่อปลดล็อกนะครับคนดูไม่ใช่เติมเงินเพื่อลงทุนนะคนดูนะเพียงแค่เราเติมเงินเราก็สามารถปลดล็อกเลยนะครับและเงินตรงที่เราเติมไปนะครับเราสามารถถอนกลับได้ทุกเมื่อนะครับและสำหรับสายฟรียังสามารถล็อกอินได้นะครับและรับเงินแบบฟรีๆสูงสุด650 บาทนะครับคนดูเพียงแค่เราล็อกอินทุกวันอันนี้สำหรับสายฟรีและสำหรับสายเติมนะครับยังสามารถเติมเข้าไปนะครับและก็ทำการปลดล็อก VIP ตรงนี้นะครับและสามารถรับเงินแบบฟรีๆนะครับในแต่ละวันนะครับเติมเข้าไปนะครับ 1,000 บาทนะครับเราจะได้ออเดอร์รายวัน 20 ออเดอร์นะครับและเราสามารถกดออเดอร์ตรงนั้นนะครับ20 ออเดอร์นะครับได้ออเดอร์ประมาณออเดอร์ละ2 บาทนะครับก็ตกประมาณ40 บาทนะครับ30 วันเราจะได้อยู่ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนี่ก็คุ้มแล้วนะคนดูนะเห็นปะนะครับและเราสามารถกดถอนไปเลยนะครับเราก็จะได้ทั้งทุนทั้งกำไรนะครับก็จะรวมๆกันก็จะเป็น 2,200 บาทนะครับคนดูและเราสามารถถอนได้เลยนะครับคนดูแต่ว่ามันไม่ต้องให้ถึงก็สามารถถอนได้นะครับสมมุติว่าเติม 1,000 บาทเนี่ยนะครับผมรับออเดอร์วันละ20 ครั้งเนี่ยและผมทำออเดอร์ตรงนี้นะครับออเดอร์ละ2 บาทนะครับคนดูและคนดูคิดดูนะครับวันหนึ่ง40 บาทถ้าคนดูทำ5วันเนี่ยก็ได้200 บาทแล้วเราสามารถกดถอนเงินของเราได้ด้วยนะครับคนดูเพราะว่าถอนขั้นต่ำแค่100 บาทนะครับและค่าธรรมเนียมในการถอน 5% นะครับคนดูมานะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเติมให้ดูนะครับและผมจะทำการเติมจริงนะครับรอบนี้นะครับ เพราะว่าแอปนี้นะครับก็มันน่าเล่นนะครับคนดูเพราะว่าเราเติมแค่ 1,000 นะครับเราสามารถรับไปเลยวันละ40 บาทนะครับและเราอยากถอนวันไหนก็ได้นะครับสมมุติว่าผมได้สัก300 บาทหรือ500 บาทเนี่ยผมก็สามารถกดถอนทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็น 1,500 อย่างนี้เห็นปะคนดูเราสามารถถอนทุนเราออกได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถกดลิงก์ตรงปักหมุดและสมัครและก็เล่นไปพร้อมๆกันกับผมและลงทุนไปพร้อมๆกันกับผมก็ได้นะคนดูนะและผมบอกไว้ก่อนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงจะลงทุนเว็บไหนนะครับศึกษาดีๆส่วนผมศึกษามาดีละเว็บนี้น่าลงทุนนะครับอันนี้คือผมควักตังในกระเป๋าผมเองเลยนะครับเพื่อมาทำการลงทุนนะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับเว็บนี้นะครับผมเห็นเขารีวิวนะครับมันน่าเล่นน่าเชื่อถือผมก็เลยจัดเลยนะครับคนดูไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมนะครับวิธีการเติมง่ายๆนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าเติมนะครับคนดูแล้วผมลืมบอกนะครับใครที่สมัครครั้งแรกนะครับไปดูคลิปวิธีการสมัครครั้งแรกผมได้นะครับถ้าใครสมัครไม่เป็นนะครับแต่ว่าคนดูน่าจะสมัครเป็นอยู่มั้งโอเคนะครับคนดูกดตรงแน่นอนไปเลยนะครับแล้วก็เราสามารถเติมขั้นต่ำแค่300 บาทนะครับคนดูแต่ว่าผมไม่เติม300 บาทครับผมจัดไป 1,000 บาทเลยวันนี้นะครับกดเข้าไปตรงวอลเพย์และเลือกจำนวนที่เราจะเติมนะครับ 1,000 บาทนะครับแล้วก็กดส่งเติมเงินนะครับ ส่งเติมเงินนะครับมันก็จะเด้งมาอยู่ในหน้านี้นะครับและเราก็ทำการสแกน QR code ตรงนี้นะครับเพื่อทำการเติมได้เลยนะครับส่วนผมจะเอาอีกเครื่องนึงมาสแกนนะครับวิธีการสแกนนะครับปุ๊บนะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับรอประมาณ2นาทีนะครับเงินก็เข้านะครับแต่ว่าเหมือนของผมตอนนี้นะครับเห็นปะผมก็สแกนแล้วผมก็รอนะครับรอไปรอมานะครับรอเหนื่อยนะครับเราก็ออกไปรีข้างนอกก็ได้นะคนดูนะถ้าเราเติมเสร็จยืนยันเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องรออยู่ตรงนี้ก็ได้โอเคครับคนดูตอนนี้คือเงินได้เข้ามาไปที่เรียบร้อยแล้วครับจำนวน 1,055 บาทนะครับตอนแรกผมมี5บาทนะครับคนดูและผมเติมมาอีก 1,000 บาทนะครับและผมมี 1,055 บาทได้ไงอ่ะ ก็คือถ้าเราเติมปุ๊บนะครับ 1,000 บาทนะครับเราจะได้เงินค่าคอมมิชชั่นในการเติมไปเลย50 บาท และก็เงินที่เราล็อกอิน5บาทนะครับก็รวมเป็น 1,055 บาทนะครับโอเคนะครับพอเราเติมปุ๊บนะครับเห็นป่ะ VIP 1 ตรงนี้นะครับมันก็จะทำการปลดล็อกให้เลยนะครับพอดูเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันจะทำการปลดล็อกให้เลยนะครับและเราสามารถเข้าไปทำภารกิจตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าภารกิจมันจะให้ออเดอร์ของเรานะครับ20 อันนะครับเพื่อทำการทำนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำนะครับเราก็จะไม่ได้ตังค์นะครับคนดูเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องทำภารกิจตรงนี้เพื่อจะรับตังค์แบบฟรีๆนะครับจำนวน40 บาทถ้าเงินของเรายอดไม่ถึง 1,000 บาทออเดอร์ตรงนี้จะไม่เปิดหรือว่าปลดล็อกให้นะคนดูนะ นะครับวิธีการทำออเดอร์กดเข้าไปตรง VIP ตรงนี้ได้เลยนะครับพอเด้งมาอยู่ในหน้านี้นะครับพอดูเห็นปะสมดุลผมมี1055ก็คือเงินนะครับรายได้วันนี้นะครับก็คือ0 บาทเรายังไม่ได้ทำออเดอร์ไงสิ้นสุดภารกิจวันนี้เรายังไม่ได้ทำไงคนดูและมันก็จะให้งานที่เหลือสำหรับวันนี้20นะครับก็คือออเดอร์ตรงนี้นะครับและเราทำการคลิกตรงนี้นะครับเพื่อทำภารกิจนะครับคลิกไปเลยนะครับปุ๊บนะครับครั้งแรกนะครับเราก็จะได้2 บาทเห็นปะ2 บาทตรงนี้นะครับแล้วกดไปเรื่อยๆนะครับกดดำเนินไปไม่ต้องทำอะไรครับแค่รอนะครับเวลาที่เรากดมันจะ cooldown 10 วิทุกครั้งนะครับพอดูเรากดไปปุ๊บนะครับมัน cooldown เสร็จเราก็สามารถกดอีกนะครับเพื่อทำการ ปลดล็อกภารกิจนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมไม่ทำให้ดูนะมันจะนานนะครับพอดูมันจะเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัดภาพไปตอนที่ผมทำภารกิจเสร็จนะครับโอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาถึงภารกิจที่20นะครับหรือว่าอันสุดท้ายแล้วนะครับพอดูนะครับก็จะทำการกดไปเลยนะครับปุ๊บนะครับมันก็จะหมุนติ้ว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 แล้วก็จะได้รับมาอีก2 บาทเหมือนเดิมนะครับแล้วภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้สมดุลของเรามี1095นะครับก็คือ 1,095 บาทนะครับเราได้จากการทำภารกิจ40 บาทนะครับรวมอันเก่า 1,055 บาทก็รวมทั้งหมดก็ 1,099 บาทนะครับและนอกจาก VIP 1 นะครับยังมี SVIP 2 นะครับก็คือเป็นการเติมเข้าบัญชีนะครับหรือว่ามีเงินในบัญชี 5,000 บาทนะครับจะได้ออเดอร์รายวันจะ20ครั้งนะครับและรับทุก30 วันก็คือ 6,000 บาทนะครับพูดง่ายก็คือออเดอร์อันละ10 บาทนะครับวันหนึ่ง20 ออเดอร์ก็200 บาทนะครับพอดูและเรามาดูวิธีการเล่นสำหรับสายฟรีนะครับสายฟรีก็สามารถรับแบบฟรีๆจำนวน650 บาทเหมือนกันนะคนดูนะเพียงแค่คนดูทำการล็อกอินในแต่ละวันนะครับทำภารกิจล็อกอินนะครับกดตรงนี้เลยนะครับเพื่อทำการล็อกอินแล้วมันเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับคนดูเห็นป้าผมล็อกอินวันที่ 22 23 24 นะครับล็อกอิน 3 วันนะครับ 3 วันเนี่ยผมก็ได้ไปแล้วนะครับ 10 บาทนะครับล็อกอินวันแรกนะครับ ถ้าเราล็อกอิน 10 วันนะครับ เราจะได้ 20 บาทนะครับคุณดูถ้าเราล็อกอิน 24 วันได้อีก 20 บาท แล้วก็พวกสกายเพย์เนี่ยเห็นป่ะคนดูมันจะได้ 1 วัน 3 วันนะครับ แล้วก็ VIP 1 VIP 1 คือล็อกอิน 18 วันนะครับ เราจะได้ VIP 1 นะครับจำนวน 1 ครั้งหรือว่า 1 วันนะครับ เราก็สามารถไปเปิดปลดล็อกเอานะครับคนดูและสิทธิ์ในการชิงโชคนะครับ 2 ครั้งนะครับ เราสามารถไปหมุนเพื่อรับรางวัลใหญ่เป็น iPhone 13 Pro Max เลยนะครับคนดู และก็รางวัลล็อกอิน 90 วันนะครับ จะได้ 200 บาทนะครับคนดูเห็นปะว้าวโคตรเยอะโคตรดี number one number god number ตึง number เท่เห็นปะศึกษาดีๆก่อนลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยง เว็บนี้น่าลงทุนนะครับ ผมเลยมาเติมและทำการลงทุนควักตังในกระเป๋าตัวเองเพื่อมาทำการลงทุนเลยนะครับคนดูโอเคครับคนดูวิธีการล็อกอินนะครับก็ให้คนดูกดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ เพื่อทำการล็อกอินนะครับพอเรากดเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นการล็อกอินให้อัตโนมัติเรียบร้อยนะครับคนดูโอเคครับคนดูและยังมีวิธีการแนะนำด้วยนะครับคนดูสำหรับสายฟรีนะครับวิธีการแนะนำนะครับก็คือ ผมแนะนำเห็นป่ะเขาดูนะครับ ตอนนี้คือผมแนะนำไปทั้งหมด 256 คนนะครับ อันนี้คือลูกทีมของผมนะครับ 256 คนเนี่ยแนะนำไปเนี่ยผมไม่ได้อะไรนะเขาดูนะ ผมไม่ได้สักบาทนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ลงทุน ถ้าเขาลงทุนนู่นเราถึงจะได้นะครับ เขาต้องเติมเข้าปลดล็อกเป็น VIP 1 นะครับ ผมถึงจะได้ 100 บาทหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเห็นอยู่ในหน้าแรกนะครับ มันบอกว่าได้รับ 100 บาทนะครับ ถ้าใครอยากได้ 100 บาทนะครับ ก็สามารถเอาลิงก์ของตัวเองนะครับ กดลิงก์ของตัวเองนะครับเนี่ยกดตรงแบ่งปันตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ของตัวเองนะครับ ไปให้เพื่อนแนะนำเพื่อนนะครับ เวลาเพื่อนกดลิงก์เราและเขาลงทุนหรือว่าเขาเติมเพื่อปลดล็อกขั้น VIP 1 นะครับ เราก็จะได้ไปเลย 200 บาทแบบฟรีๆนะครับพอดูโอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับพอดูใครที่ชอบอย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกๆคนสวัสดีทุกๆท่านบ๊ายบายครับ